แล้ววิศวกรแตกต่างจากอาชีพอื่นยังไงก็คือ วิศวกรจะต้องผลิตของขึ้นมา คนอื่นนะใครก็แก้ปัญหาได้แต่วิศวกรจะต้องผลิตของขึ้นมา เพื่อไปแก้ปัญหา เราจะชวนให้คนวันนี้มาเป็นวิศวกร โดยการเราจะสร้างของบางอย่าง เพื่อช่วยคนที่เขารัก ซึ่งผมก็สมมุติว่าเด็กๆต้องรักครูประจำชั้นทุกคนแหละอ่าก็จะให้ครูประจำชั้นเนี่ยมีปัญหา
เธอตั้งโจทย์
แล้วทุกคนก็จะมาช่วยกันช่วยครูประจำชั้นกัน
แล้วก็จะได้ของสักชิ้นหนึ่งในการแก้ไขปัญหา
อ่าเราจะ
ก็มีมีปัญหาอะไร
เมื่อเช้านี้ค่ะคันหลังมากเลยค่ะ เกาไม่ถึงอะค่ะทำไงก็ไม่ถึงมันคันมันหงุดหงิดมากเลยค่ะ
อ่าฮะให้ตัวตัวนายช่วยเลย
ช่วยหาเครื่องมืออะไรก็ได้ที่ทำให้มันทำหายคันนะคะคะช่วยหน่อยได้ไหมคะ
ได้ไหมโอเค อ่าคนที่สองอันนี้โอเค อยากให้
ที่เก่า
อ๋อโอเค
คันหลังมากเลยค่ะเกาไงก็เกาไม่ถึงนะคะ
ตรงไหนครับครูอ๋อมือครูอยู่แค่ตรงนี้ แต่ว่ามันคันตรงนี้
ค่ะทำยังไงดีคะ
ก็คือแววคือแวว
อ่าไปไปนั่งที่โต๊ะเลยครับ
เราจะทำของจริงอันนี้วางเป็นรูปแบบ
อ่ามาคราวนี้เราจะมาทำเกาหลังกัน
ใช่ไหมเราใช้อุปกรณ์มีอะไรบ้างลูก
อันเนี้ยมันเกาหลัง อ่าแล้วต้องต้องทำยังไงครับ
อ่า อ่ะนี่มีอะไร
ต้องต่อให้มันยาวใช่ไหม
เรามีสกอตเทปมีไม้
ต่อโดยวิธีอะไรเอ่ย
อ่าถูกต้องลูก
ใช้วิธีอะไรครับ
โฮมคะ
กินน้ำมันเหรอ อ่ะลองดูลองดูอ่ะมามาเรามาทำกันอย่างรวดเร็ว
ได้เลยโอ้โหอันนั้นก็ยาวด้วยนะงอนโอ้โห
อ่ะ
อันนี้มีสองหัวเลยเหรอลูก
อ่ะดินน้ำมันยังไงต่อครับ
เออเห็นไหม เราทำ
อ่ะดินน้ำมันยังไงแตะยังไง
ใครจะไปทดสอบยกมือได้เลยครูเปิ้ลประจำที่ครับ
เดี๋ยวมาลอง มาแล้วมาแล้ว
โอเค เดี๋ยวลองให้ครูเปิ้ลทำวิธีนี้ บอกวิธีใช้ด้วยนะครับ
ทำยังไงคะ
อ่าเดี๋ยวตามคิวครับโฮมกลับไปก่อนนะตามคิว
เอาเกาตรงนั้นเหรอ
อ่าให้แซนช่วยเกาเลยครับ
ตามคิวแล้วแซนแซนอ๋อเอาแซนเกาก่อนวันนี้นวดให้ด้วยเอาเขาจับหน่อย
แปลงเตรียมทดสอบเลยนะครับว้าวพ่อชอบมากเลยนะเนี่ย
โอเค โอ้โห อันนี้ลองเกาดูสิอุ้ย
ใช้ได้ไหมครู ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม
ดีขึ้นนะอ๋อ
ของชานของชาน
แต่อาจจะต้องไปทำให้แข็งแรงนิดนึงไหมคะ
อ่าเพิ่มความแข็งแรงนิดนึงนะครับ อันนี้ผ่าน
เพิ่มความแข็งแรงจะได้ไม่หักไม่หลุดลูก
โอเคผ่านครับเยี่ยมเลย
เพิ่มความแข็งแรงนิดนึงมีสองจุดด้วยนะคะเนี่ย
อุ้ย ทางนิชามาอธิบายนิดนึงมีที่เกาแบบ
รู้ไหมคะอันเนี้ยเวลาอันเนี้ยมันห่างกันเราสามารถใช้อันนี้ได้ด้วย
อ๋อ อ๋อมีสำรองอ้าวทดสอบได้เลยทดสอบได้เลยครูเปิ้ล
อ๋อนี่บริการเกาเดี๋ยวเราทุกคนลองดูทำยังไง
โอ้โหเหมือนกันทุกคนเลย
เกาถึงข้างนอกเลยนะคะ
อันนี้เยี่ยมผ่านครับของนิชาผ่าน
อันนี้เกาสองข้างพร้อมกันเลย พอดีเมื่อยมาก
อาหลุดหลุด
อ่าอันอันนี้อันนี้เพิ่มความแข็งแรงให้ดูหลุดหลุดหลุด
โอเค
นี่เอามาเพิ่ม
อุ้ยอันนี้มีสองด้าน
อ่านี่สองด้านเยี่ยมเลย
เกาข้างนี้ข้างนี้เกาข้างนี้
อ่าอ่าตั้งใจอยากทดสอบไหมอยากทดสอบค่ะ
โอ้ยเก๋ไก่อันนี้ไปเพิ่มความแข็งแรงนิดนึง
โอเค
อ๋ออุ้ย อันนี้เกาถึงเอวเลยนะ
โอเคนี่ยาวมากโอเคต้องปรับปรุงเลยไหมครับ
เพิ่มความแข็งแรงหน่อยค่ะ
เพิ่มความแข็งแรงอ่าของตั้งใจเลยครับ
เดี๋ยวตั้งใจเดี๋ยวขอช่วงหน่อยค่ะ
ฟ้าใสช่วยเกาให้
ไอ้ช่วยเกาให้ ขอหน่อยค่ะ
นี่อ๋อนี่เพิ่มเบอร์มีเบอร์ความแรงด้วยเยี่ยมเลย
ของของตั้งใจยังสั้นไปนิดนึง
สั้นไปเดี๋ยวเพิ่มความยาวหน่อยนะครับ
มีเพิ่มความยาวเลยค่ะ
ไปเพิ่มความยาวลูก
โอเค
เปิดเบอร์นะคะเปิดเบอร์ก่อนนะคะเบอร์สิบสาม้นะคะ
อ๋อมีปุ่มด้วย โอ ย
เปิดปุ๊บ
นี่ชอบมากเลยอ่ะ
อ๋อเปิดปุ่มก่อนนะคะ
อ๋อ
โอเคค่ะ เปิดเปิดสวิตช์ปุ๊บโอ้โอ้โอ้อัตโนมัติ
ไปสวิตช์
พ่อชอบมากเลย
โอเคโอเค
ดีดีฮะดีแต่เขาอยู่กับผมทุกวัน ผมไม่รู้หรอกว่าเขาโตขึ้นมาแค่ไหนจากวันที่เขาเริ่มเข้าที่นี่คืออนุบาลหนึ่งขึ้นอนุบาลสองมันต่างกันเยอะมากอนุบาลสองก็โตขึ้นมาอย่างแบบก้าวกระโดดมากแล้วพอขึ้นอนุบาลสามนี่แหละคือมันเหมือนก้าวใหญ่เลยอะตอนนี้คุยกับลูกเหมือนคุยกับผู้ใหญ่เออกล้าคิด
อืม
กล้าคิดกล้านำเสนอกล้า
อืม
กล้าเขาเรียกว่ากล้าชักจูงด้วย มีความคิดแล้วก็เขาจะติดปากเขาว่าเอาแบบนี้ไหมแผนโฮมเป็นอย่างนี้
อา
เขาเป็นคนที่รู้จักวางแผนค่ะ
อืม
คือเกมที่เราให้ทำอะค่ะมันคือเกม Maze นะคะมันจะต้องแบบเหมือนสร้างกำแพงสร้างอะไรเพื่อให้ลูกบอลเนี่ยมันกลิ้งมาที่จุดมุ่งหมายได้โฮมเขาก็สามารถที่จะ เขาทำไปด้วยเขาคิดด้วยว่าเดี๋ยวนะครับเนี่ยผมจะให้มันเลี้ยวไปทางนี้แล้วก็เลี้ยวมาทางนี้โดยขวางทางนี้เอาไว้แล้วเขาก็ทำได้อย่างที่เขาเขาเขาบอกจริงๆ
อืม
แต่วันนี้มันเหมือนเราขยายสังคมไปนิดนึง
อืม
ขยายสังคมไปอีกหน่อยนึงสังคมที่มีพ่อแม่มีครูผู้ช่วยเข้ามาสอนครูที่เขาไม่รู้จักเข้ามาสอนอะไรพวกนี้แต่ผมกลับเห็นว่าเด็กๆก็เหมือน positioning ตัวเองได้ดีอ่ะก็คือว่า เขาวางตัวยังไงแล้วเขาไปกับสถานการณ์นั้นได้
อืม
เหมือนเขาก็เหมือนช่วยให้เขาถ้าสมมติว่าเขาต้องออกไปอยู่สังคมที่มันใหญ่ขึ้นเขาก็รู้ว่าเขาจะทำตัวยังไงให้มันอยู่แล้วพอดี
อืม
พิเศษของที่นี่ของเด็กอนุบาลหนึ่งเขานิ่ง
อืม
เขารู้บทบาทว่าตอนนี้ฉันทำอะไร อันนี้น่าแปลกใจเขาเขานิ่งเขาฟัง แล้วเขารู้ว่าตอนนี้ฉันกำลังตั้งใจฟังพอถึงเวลาปฏิบัติเขาก็ทำได้ดีเหมือนกันเอออันนี้ก็น่าแบบน่าสนใจนะนะ
ค่ะ ค่ะ